เมื่อเขาต้องติดอยู่บนเกาะที่มีแต่สาวๆ นี่มันสวรรค์ของผู้ชายชัดๆ หนังเปิดตัวที่มีเรื่องเล่าลือกันว่าทางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มีเกาะลึกลับแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะเวอร์จิน ที่นั่นประชากรทั้งหมดเป็นผู้หญิง ซึ่งพวกเธอจะแก่ช้ากว่าคนปกติทั่วไปถึงสิบเท่า เนื่องด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งความเยาว์วัย จึงทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างออกตามหาที่ตั้งของเกาะแห่งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือเฮียสง มหาเศรษฐีเฒ่า ผู้ปรารถนาอยากมีชีวิตอมตะ เขาได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือ และนักสำรวจไปค้นหาเกาะแห่งนั้น แต่ไม่เคยมีผู้ใดรอดชีวิตกลับมาได้เลย มีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่เคยขึ้นไปบนเกาะเวอร์จิน เขาก็คือลีพ่อของพระเอก ทว่าหลังจากขึ้นไปบนเกาะ ลีก็ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ติดต่อใครอีกเลย พระเอกจึงตัดสินใจเข้าร่วมการสำรวจกับเฮียซง เพราะหวังอยากจะตามหาพ่อ ต่อมาพระเอกได้นัดเพื่อนสนิทยอนวู ที่เพิ่งสำเร็จการศึกษามาจากกองทัพเรือ ซึ่งเขาก็เตรียมเรือเอาไว้ให้เรียบร้อย ทำเอาพระเอกถึงกับเครียด กูมาออกทะเลนะ ไม่ใช่นั่งเรือข้ามฟาก ก่อนยอนวูจะบอกว่ากูล้อเล่นน่ะ เรือลำนู้นต่างหาก ขณะกำลังจะออกเดินทาง ลูกน้องของเฮียซงก็ได้มอบเครื่องติดตาม จี พี เอส ให้กับพระเอก จากนั้นพวกเขาก็ล่องเรือสู่มหาสมุทร ในช่วงแรกสองหนุ่มก็ลั้นลาปาจิงโกะกับการประจนภัย กระทั่งเวลาผ่านไปได้สองเดือน เสบียงอาหารที่เตรียมไว้ก็เริ่มหมด พร้อมกับความสิ้นหวัง แถม จี พี เอส นำทางก็ดันมาเสียอีก ขณะที่พระเอกกำลังท้อ นกก็ทิ้งระเบิดใส่หน้า แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดี แปลว่ามีเกาะอยู่ใกล้ๆ ทำให้ทั้งคู่ดีใจมาก ปัญหาคือกระแสน้ำทำให้ไม่สามารถนำเรือเข้าฝั่งได้ ทั้งสองจึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำว่ายเข้าไป หลังจากเกยตื้นสติเลือนลางเขาก็พบว่ากำลังถูกล้อมรอบไปด้วยสาวๆติดอาวุธ สองหนุ่มถูกนำตัวไปอย่างค่ายพักเพื่อสอบปากคำ ถามว่ามึงมาทำอะไรที่นี่ ยอนวูหนุ่มกะล่อนก็ตลกเกิบเกลื่อน พยายามตีสี เลยโดนทุเรียนทุบเข้าให้ ทั้งคู่ถูกนำตัวไปขัง รอการพิจารณาโทษ โดยที่แห่งนี้มีเธอคนนี้เป็นหัวหน้า ซึ่งสาวๆจะเรียกเธอว่าแม่เฒ่า ตกดึกคืนนั้นสองหนุ่มได้ใช้มีดที่แอบซ่อนเอาไว้ หนีแหกคุกออกมา โดยแบ่งหน้าที่กันว่าให้ยอนวูเป็นคนหาทางหนีออกจากเกาะ แต่เขาก็หารู้ไม่ว่าในป่าเต็มไปด้วยกับดักสารพัด ทั้งหลุมพรางทั้งมะพร้าวและลูกธนู เล่นเอาร้องลั่นป่า ส่วนพระเอกก็แอบลอบเข้าไปในกระท่อมเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม ซึ่งก็เลือกกระท่อมได้ดีซะด้วย เป็นห้องสำหรับอาบน้ำ แล้วนางเอกก็ตามเข้ามาถอดเสื้อผ้าแช่น้ำ ด้วยความที่เขาเป็นคนดีเลยไม่คิดแอบดู แต่ถ้าเป็นผมแล้วล่ะก็ ขณะกำลังจะแอบหนีก็ดันไปเจอเด็กสาวเข้า เขาเลยติดสินบนด้วยอมยิ้มทว่าหลังจากได้รับเด็กสาวก็ขออีกอัน พอไม่มีเธอก็ร้องลั่น จนพระเอกถูกสาวๆในหมู่บ้านไล่ต้อนจนมุม เขาใช้คบเพลิงกับเหล้าขู่สาวๆทว่าเหล้ามันแรงไปหน่อย แค่พ่นยังไม่ได้ดื่มก็น็อกเสียแล้ว หลังจากถูกจับแม่เฒ่าก็บอกว่าการแหกคุกและการโจมตีคนในหมู่บ้านถือเป็นความผิดร้ายแรงต้องรับโทษถึงชีวิต ที่สำคัญมึงแอบดูผู้หญิงอาบน้ำด้วย ขณะกำลังตัดสินโทษ ยอนวูก็เดินเข้ามาอย่างเท่ โชว์ทักษะการต่อสู้ที่เรียนมาทว่ามันเป็นเพียงแค่โชว์ห่วย เลยโดนสาวๆอัดซะยับเยิน แม่เฒ่าถามว่าพวกมึงมาที่เกาะแห่งนี้ทำไม พระเอกก็บอกว่าเขามาตามหาพ่อ เมื่อสิบปีก่อนหน้านี้พ่อได้มาที่เกาะเวอร์จิน แม่เฒ่าก็ยอมรับว่าเขามาที่นี่จริงๆ ซึ่งเธอก็อยากเจอเขาเช่นกัน กูจะได้ฆ่ามันทิ้งซะ จากนั้นเจ้าแม่ก็สั่งให้สาวๆนำสองหนุ่มไปล้างเนื้อล้างตัวแช่น้ำในถังขนาดใหญ่ เพื่อหมักเครื่องเทศเตรียมย่างในวันพรุ่งนี้ สักพักนางเอกก็แอบเข้ามาคิดจะฆ่าพระเอก เพราะโมโหที่เขาแอบดูเธอแก้ผ้า แต่ไม่ยอมทำอะไร เฮ้ย ไม่ใช่ละ แทงลงไปในน้ำกูก็นึกว่างานนี้ขาดแล้ว แต่กลายเป็นว่าเธอตัดเชือกให้เพื่อช่วยทั้งสองคนทว่ายอนวูก็นำทางได้ดีอย่างเหลือเชื่อ ติดกับดักโดนจับกลับมาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ซะอย่างนั้น งานนี้สาวๆก็ติดไฟรอ พร้อมกับหมักเครื่องเทศเตรียมย่างเนย แต่ทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อมีคนเข้ามารายงานว่าน้องขาวอวบกำลังจะจมน้ำทะเลทำให้ทุกคนรีบตรงไปที่นั่น เป็นโอกาสให้สองหนุ่มใช้ไม้ติดไฟเผาเชือกหนีออกมา โดยไม่รู้เลยว่าได้เผยโยนไฟใส่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่พวกสาวๆกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เพราะเห็นเพื่อนจมน้ำอยู่ตรงหน้า แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะกูเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น ตอนนั้นเองสองหนุ่มที่กำลังเตรียมจะหนี ก็เปลี่ยนใจตรงเข้าไปช่วยสาวขาวอวบ โดยยอนวูเป็นคนทำ ซี พี อาร์ Mouth to Mouth ทำให้เธอรอดชีวิต เมื่อกลับมาอย่างค่ายพัก น้องขาวอวบก็ขอให้แม่เฒ่าไว้ชีวิตสองหนุ่ม เพราะตอนนี้เธอแอบมีใจให้ยอนวูแล้ว ซึ่งแม่เฒ่าก็ตั้งใจเช่นนั้น กระทั่งมีคนเข้ามารายงานว่า พวกเขาได้เผาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพนับถือของหมู่บ้าน แม่เฒ่าจึงเปลี่ยนใจจะฆ่าทั้งคู่ ดีว่านางเอกกับแม่สาวขาวอวบช่วยกันร้องขอชีวิต แม่เฒ่าเลยบอกว่างั้นฉันจะให้เวลาสามเดือน ถ้าต้นไม้รอด พวกมึงก็รอด แต่ถ้าต้นไม้ตุย พวกมึงก็ตุยด้วย งานนี้สองหนุ่มก็เลยต้องดูแลต้นไม้อย่างดี แม่งมีให้สายน้ำเกลือด้วย เบื่อไหมครับ เวลานั่งดู YouTube แบบชิลๆ ก็ดันมีโฆษณามาคั่นให้เสียอารมณ์ ผมแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดจออยู่ก็ยังเล่นได้ โดยสามารถใช้อีเมลส่วนตัว และต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า บาท พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนังลุ้นรับ ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เวลาผ่านไปพวกเขากับสาวๆก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น พระเอกได้สอนพวกเธอหาปลาและปลูกผักทำสวน ทางด้านของแม่สาวขาวอวบก็เอาทั้งทุเรียนและดอกไม้มาให้ยอนวู หวังจีบผู้แต่เขาก็ไม่สนใจ งั้นกูใช้วิธีโบราณก็ได้ ลากเข้าป่าทุบหัวขืนใจแม่งเลยละกัน จนทั้งคู่ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน วันหนึ่งขณะที่นางเอกกำลังนั่งเล่นอยู่ พระเอกก็เห็นงูเลื้อยอยู่ใกล้ๆ เขาจึงรีบเข้าไปช่วย แต่เธอก็บอกว่ามันเป็นงูที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ในที่สุดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็งอกขึ้นมาใหม่ สองหนุ่มก็เลยรอด ในคืนนั้นได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลอง ทั้งหนุ่มสาวต่างเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน พระเอกที่เฝ้ามองนางเอกก็เริ่มมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตว่า มันไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลา แต่อยู่ที่เราสามารถปกป้องสิ่งที่มีค่านั้นเอาไว้ได้ แล้วนางเอกก็เล่าประวัติความเป็นมาทั้งหมดให้เขาฟังว่า นานมาแล้วมีชนเผ่าหญิงล้วนที่มีชื่อว่าเผ่าแม่มด พวกเราเป็นชนเผ่าที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดในกลุ่มมนุษย์ดึกดำบรรพ์ เรามีภารกิจในการปกป้องเมล็ดพันธุ์แห่งความเยาว์วัย อันเป็นความลับของสรรพชีวิต กระทั่งมนุษย์เริ่มขยายถิ่นฐานและกระหายในการฆ่า พวกเขาปรารถนาจะได้เมล็ดพันธุ์นี้ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จึงเกิดขึ้น หัวหน้าเผ่าจึงมอบเมล็ดให้แก่เด็กสาวที่อายุน้อยที่สุด ให้เธอหนีไปอย่างสถานที่ห่างไกล จนมาถึงเกาะเวอร์จิน เธอคนนั้นก็คือแม่เฒ่า เช้าวันต่อมานางเอกก็พาพระเอกไปอย่างสถานที่สุดท้ายที่เธอได้เห็นพ่อเขา จนได้พบกับบันทึกที่พ่อเขียนไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความสุขและความเรียบง่าย เขาไม่ต้องการให้คณะสำรวจมาทำลาย จึงไม่คิดจะรายงานเรื่องนี้ และหวังว่าลูกชายของเขาจะเข้าใจ พระเอกจึงตัดสินใจทำลายเครื่อง จี พี เอส ทุบซะเละเลย แต่อีห่าเครื่องเสือกทำงานซะอย่างนั้น ทำให้เฮียซงรู้ถึงสถานที่ตั้งเกาะ สองหนุ่มจึงรีบรายงานเรื่องนี้กับแม่เฒ่า บอกให้พวกเธอรีบหนีไป ด้วยความที่แม่เฒ่าตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ สองหนุ่มจึงได้เตรียมแผนการรับมือ ด้วยเสน่ห์มารยาหญิง เมื่อเฮียซงมาถึงเกาะก็ส่งลูกน้องทั้งสี่คนไปสำรวจก่อน พอมาถึงก็พบแต่หญิงสาว เลยโดนพวกเธอลากเข้างานปาร์ตี้ จับมอมเหล้าหัวทิ่ม ล่อลวงเข้ากระท่อมไปจัดหนักฟ้าสลบ พอเฮียซงเห็นว่าลูกน้องหายเงียบติดต่อไม่ได้ เลยลงมาด้วยตนเอง ซึ่งสองหนุ่มก็พยายามโกหกว่าที่นี่ไม่ใช่เกาะที่เขาตามหา ส่วนทั้งสี่คนที่มาก่อนหน้านี้ก็สนุกเพลินจนขาดการติดต่อ แต่ด้วยความที่เฮียซงไม่ได้โง่ก็เลยจับได้ ประกอบกับมีอาวุธปืนเลยทำให้ทุกคนต้องถูกจับมัด เฮียซงบอกให้แม่เฒ่ามอบเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นอมตะให้เขา แน่นอนครับว่าเธอต้องปฏิเสธอยู่แล้ว มันเลยขู่ว่าจะฆ่าสาวน้อย พระเอกเลยเสนอตัวจะนำทางเฮียซงไปเอาเมล็ดพันธุ์ ขณะเดียวกันยอนวูก็แอบเอามีดพก แก้มัดให้กับแม่สาวขาวอวบ ซึ่งเธอก็กระโดดทับพวกมันจนแน่นิ่ง จากนั้นสาวๆก็ยำตีนไก่ใส่พวกมัน สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่เฮียซงคนเดียว ซึ่งมันก็จับได้แล้วว่าพระเอกโกหก เลยคิดจะกดระเบิดฆ่าเขาทิ้งซะ ตอนนั้นเองยอนวูก็เข้ามายื้อแย่ง แต่ในที่สุดระเบิดก็ทำงาน และเหลือเวลาเพียงแค่ สามสิบ วิเท่านั้น พระเอกจึงตัดสินใจวิ่งลงทะเลเสียสละตนเอง เพื่อปกป้องทุกสิ่งเอาไว้ แล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้นท่ามกลางความเสียใจของทุกคน แต่ในฉากสุดท้ายพระเอกก็ฟื้นขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ราวกับเวทมนต์ของเกาะแห่งนี้ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบถือเป็นหนังที่ออกแนวเอาฮาซะมากกว่า แม้จะแอบให้แง่คิดสอนใจในการใช้ชีวิต แต่ผมก็ดันชอบดูหนังพล็อตแบบนี้ซะด้วย แบบติดอยู่กับผู้หญิงล้วน สำหรับชื่อหนังแอดจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อยากติดอยู่บนเกาะหญิงล้วน หรือชายล้วนบ้างหรือเปล่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปตามหาเกาะเวอร์จินก่อน สวัสดีครับ